พาทุกท่านไปที่สนามยามากาฮานาสกะนะครับ มาชมการแข่งขันฟุตบอล FA Thailand Youth League ครับ รุ่นอายุไม่เกิน สิบหก ปีนะครับ วันนี้เป็นเกมนัดสุดท้ายของโซนกรุงเทพและปริมณฑลเฟสสองครับ บีจีปทุมนะครับ พบกับทางด้านนนทบุรียูไนเต็ดสบุญมีฤทธิ์ครับ เกมครึ่งแรกจะเป็นนนทบุรีเริ่มเขี่ยบอลบุกก่อนครับ ชุดแสดงนะครับ เกมเริ่มครับ เปิดบอลยาวก็ ออกข้างเป็นลูกทุ่มของ บีจี กันตพัฒน์เปิดโค้งไปที่เสาแรก เอาบอลถูกคลิกแล้วยังเคลียร์มาได้ครับ แล้วยิงยัดเข้าไปยังติดบล็อก จังหวะของบีจีครั้งหนึ่งอื้อหือจังหวะสุดท้าย เล่นลูก เตะมุมสั้นๆลูกนี้ของนนทบุรี พานุวัฒน์พานุวัฒน์เปิดโค้งเข้าไป เอาแล้วจังหวะ เรียบร้อยเลยครับ โอ้โห บอลคือ เหมือนจะ โดนจังหวะสุดท้ายนี่โดนใคร ยังไม่ชัดนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยบอลเข้าไปกองในก้นตะข่ายแล้วครับ ประตูขึ้นนำของนนทบุรีครับ ดูจังหวะเล่นเร็วแล้วก็ทางนั้นพานุวัฒน์เปิดโค้งเข้าไปลูกนี้ เหมือนจะโดน ทั้งฝั่ง บีจีเองหรือเปล่านะครับ นนทบุรีทุ่ม ให้เพื่อนและจังหวะจ่ายต่อมาคนนี้ลึกไปถึงมนัสนานครับ โอ้โห จังหวะ เมื่อสักครู่นี้ บอลออกมาที่ นนทบุรีจะเปิดขนาดเส้นขึ้นมา และจังหวะถึงบอลก่อนด้วยครับผู้ตัดสิน ไม่ให้เป็นจังหวะฟาวล์แล้วเปิดผ่านมาพานุวัฒน์ถึงจับบอลจังหวะพานุวัฒน์แตะไปสู่หลัง แล้วผ่านมาลูกนี้มุมแคบเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห จังหวะประตูที่สองของนนทบุรีครับ พานุวัฒน์บรรณศิลานะครับ มุมแคบแล้วครับ โอ้แต่สุดท้ายนี่มัน มนัสนันหินคำเอาไม่อยู่ครับ โดนยิงเสียบเสาแรกเข้าไป ดูจังหวะนี้ครับ บอลเปิดขึ้นหน้ามา ต้องชมความเร็วของทางด้าน อภิวัฒน์แก้วบุตรนะครับ ถึงบอลก่อนแล้ว ป้ายออกมาในกรอบเขตโทษให้กับพานุวัฒน์มนัสศิลา เจ้าตัวเนี่ยแตะหนีไปแล้วก็มุมมันแคบแล้วครับ แต่สุดท้ายเลือกยิงไปที่เสาแรกแล้วก็ผ่านมนัสนันหินคำเข้าไปครับ มีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นเดี๋ยวรอทีมงานรายงานเข้ามาสักครู่นะครับบอลเตะมุมลูกนี้ได้ขึ้นโมงเรียบร้อยครับไล่มาเป็นหนึ่งต่อสองเลยครับ จังหวะขึ้นโมงของอาทิตย์กดพิมพ์ครับเอาละครับ หลังจากนี้ รูปเกมก็ น่าจะเปิดใส่กันมากขึ้นเลยครับวูประตูไล่ขึ้นมาของบีจีครับเตะมุมของกันพัฒน์แล้วอาทิตย์ขึ้นมงคนเดียวเลยครับ โอ้เป็นทางด้านพีไนที่หนนี้นี่ ออกไปตัดบอลพลาดครับครึ่งแรกนี่เจ้าตัวไม่พลาดเลยครับครึ่งหลังนี่ จังหวะที่จะออกไปตัดบอลหนแรกนี่พลาดแล้วก็เป็นอาทิตย์คดพิมพ์ครับ บอล จ่ายแนวลึกมาอือหือเกมรับของ บี จี ต้องคุยกันดีๆเลยครับ จังหวะที่ไม่เอ้าไปเสียบอลอีกแล้วจังหวะเปิดยัดมาหนนี้ติดเซฟรัศนันโอ้โห คือจังหวะไม่มีอะไรเลยครับไปเกี่ยงกันเล่นครับ บี จี แย่งบอลกลับมาได้ครับเอาเลยครับป้ายต่อขึ้นมากิติกวิน กิติกวินลากหนีมาหนึ่งคนกิติกวิน ให้ออกมาที่ยานวรุษยานวรุษจับบอลได้ไม่ดีเท่าไหร่ ซัดด้วยซ้าย ยังตรงตัวของพีรนัยครับยิงด้วยซ้ายแล้วก็เบาด้วยครับ พีรนัยเปิดยาวขึ้นหน้ามาเลยครับเอาแล้วเปิดดีด้วยครับจังหวะไม่ออกแล้วสุดท้ายเรียบร้อยเลยครับเนี่ยครับโอ้โหไปเกี่ยงกันครับจังหวะปล่อยบอลตกแล้วมนัสนันก็ไม่ออกครับ ประตูที่สามของนนทบุรีครับ จากหมายเลขสิบเอ็ดนะครับมงคลชัยเหล็กพิมาย คือบอลเปิดยาวมาเนี่ย คู่เซนเตอร์วันนี้ดีครับ บอลจากผู้รักษาประตูเลยครับ เปิดขึ้นหน้ามาแล้ว เนี่ยครับโอ้โห วาริศ คือ ยืนตำแหน่งก็ หลุดตำแหน่งมาแล้วครับโอ้แล้วพอบอลตกมานี่ก็ ทางด้านมงคลชัยเหล็กพิมาย ได้ลุยขึ้นมาคนนี้ ดวลกับธีรภพ สุดเส้นหลังได้ผ่านหรือเปล่าติดเซฟตกออกมา และสุดท้ายครับหมดเวลาการแข่งขันครับ เป็นนนทบุรี อยู่นนทบุรียูไนเต็ดสบุญมินิตนะครับบุกมาชนะบีจีปทุมยูไนเต็ดเป็นหนึ่งต่อสาม สามต่อหนึ่งครับขออภัย